อาหารเช้าหมดแล้วค่ะ เหลือแต่เส้นใหญ่อย่างเดียว อาหารเช้าเหลือเส้นใหญ่อย่างเดียวค่ะตอนนี้
ไม่เอาพอดีจะไม่ได้สั่งเส้นใหญ่จะสั่งข้าวมันไก่อะค่ะ
อ๋อค่ะหมดแล้วค่ะค่ะ หมดแล้วค่ะ ก็โทรสั่งไว้วันเสาร์ก็ดีนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ
อ๋ออาหารเช้าหมดเที่ยงหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ หมดค่ะ ตอนนี้หมดค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สงสัยเดี๋ยวนี้ทำไมป้ายรถเมล์ไม่มีบอกสายรถเมล์ผ่านเลยอะแต่ว่าที่เห็นนะคะมีสายหนึ่งศูนย์หนึ่งสายหกสิบแปดสายแปดสิบสองแล้วก็มีรถกระป๋อผ่าน สวัสดีค่ะต่ายอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีดาวคะนองนะคะถนนตากสินร้านที่เราจะไปอ่ะอยู่ตรงนู้นนะคะอยู่ในซอยตากสินสามสิบเก้าร้านนี้จะเข้าได้สองทางนะคะถ้าทางนี้ถนนตากสินจะเห็นเซเว่นซอยจะอยู่ข้างๆเซเว่นเลยจะเป็นตากสินซอยสามสิบเก้านะคะนี่ร้านนี้เลยบะหมี่กวางตุ้งเบตงเจ้าเก่าจริงๆร้านนี้จะเข้าได้สองทางก็คือเจริญนครเจ็ดสิบแปดดูเมนูข้างในร้านกันยังมีโต๊ะนั่งอยู่ไหมโต๊ะเต็มเดี๋ยวเรานั่งรอข้างนอกก่อนร้านนี้เปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะคะปิดบ่ายสองครึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ ตรงนี้มีโต๊ะนั่งแล้วค่ะ
มีโต๊ะว่างแล้วนะคะสั่งอาหารค่ะ
จะเป็น signature ร้านก็จะเป็นบะหมี่หมูแดงเกี๊ยวไก่ทอดนะคะที่ลูกค้าชอบกันนะคะ เราทำเส้นบะหมี่เองค่ะ ของเบตงก็จะมีน้ำซอส น้ำซอสที่ที่หอมอะค่ะ
ถ้าช่วยพาไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้คือจะมีน้ำซอสนะคะ น้ำซอสนี่จะหอมมากค่ะ ซอสนี่จริงๆแล้วมันสั่งมาจากมาเลเซีย ของเขาจะหอมไม่เหมือนของบ้านเรา ซีอิ๊วดำเขาจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วจะมีเป็นซีอิ๊วแล้วก็มีน้ำมันนะคะ
ค่ะอันนี้เป็นสูตรเบตงแท้ๆเลยค่ะเป็นคนเบตงด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เกิดเบตงค่ะ เปิดที่นี่มา สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ถ้ารวมที่เบตงก็ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้ว
โอ้
อันนี้ทำรุ่นที่สามแล้วค่ะ
ค่ะตอนอยู่เบตงชื่อร้านอะไรคะ
ภัตตาคารเส้งกี่เบตง
อ๋อมาจากภัตตาคาร
ใช่ คนเก่าๆอะนะ เขาก็รู้จักภัตตาคารเส้งกี่อยู่ เพราะเดี๋ยวนี้เส้งกี่ที่เบตงไม่ได้ทำแล้ว ค่ะ อันนี้คือบะหมี่
จะไม่ใช่สีเหลืองแบบที่เห็นทั่วไปนะคะ
คือบะหมี่เราไม่ได้ใส่สีนะคะ
ค่ะ
ทำเสร็จใหม่ๆมันจะเป็นสีไข่ แล้วพอค้างคืนสักคืนหนึ่งก็มันก็จะเปลี่ยนสี มันต้องทานเป็นบะหมี่แบบนี้ถึงจะอร่อย
ค่ะมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
คือเราไม่ใส่สารกันเสีย มีปริมาณไข่เยอะ
โอ้หมูแดง หมูแดงแบบฉ่ำๆเลยนะคะ
ค่ะย่างเตาถ่าน ยังมีอีกอันหนึ่งเมนูเกี๊ยวทอดน้องกำลังทำแผ่นอยู่
อ๋อทำแผ่นเกี๊ยวเองด้วยเหรอคะ
ทำแผ่นเกี๊ยวเองค่ะ ที่ร้านพี่รับทำอาหารกล่องด้วยนะคะเมื่อเช้ามีคนสั่งเนี่ยเมนูเนี่ย
เคยมีแบบลูกค้ามาสั่งทีเยอะสุดนี่กี่ออเดอร์อะคะ
หกร้อย
หกร้อยชุด
บะหมี่หกร้อยก็ไปเลี้ยงสถานเด็กกำพร้าแล้ววันก่อนก็มีคนสั่งหนึ่งร้อยฝั่งตามออฟฟิศก็สี่ห้าสิบกล่องก็มีค่ะยังมีเมนูอาหารเช้าเบตงด้วยค่ะเราจะทำเฉพาะวันอาทิตย์นะคะเพราะมันใช้เวลาในการทำนานมาก
เมนูอาหารเช้าว่าอะไรอะคะ
อันนี้คือข้าวเหนียวไก่ค่ะอันนี้คือเผือกเผือกนึ่ง
ค่ะ
นี่คือเส้นใหญ่เส้นใหญ่โบราณเป็นเส้นสดนะคะแล้วนี่ซี่โครงหมูตุ๋นค่ะ
อ๋อเป็นอาหารเช้าของคนเบตง
ใช่เป็นอาหารที่แบบคนเบตงเขานิยมทานกันคือเราเลือกตัวที่หาทานยาก
ค่ะ จะขายเฉพาะวันอาทิตย์ตั้งแต่กี่โมงอะคะร้านเปิดกี่โมง
ใช่ ตั้งแต่หกโมงเปิดตั้งแต่หกโมงอะค่ะ หกจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะปิดบ่ายสองโมงครึ่งถ้าอาหารหมดไวคนซื้อไปเยอะก็จะหมดอะค่ะ
โอ้อย่างนี้อาหารเช้าหมดประมาณกี่โมงอะคะ
มันบอกไม่ได้ค่ะถ้าลูกค้าออเดอร์ pre-order มาเยอะเช้ามาแล้วก็เหลือน้อยเพราะมันต้องใช้เวลาในการทำเป็นวันกว่าจะเสร็จแต่ละอย่าง เออส่วนใหญ่ก็ต้องมาเช้าเช้าหกโมงแต่บางครั้งบางทีถ้าออเดอร์กลางคืนเต็มมันก็จะไม่พอไม่มีขายตอนเช้าจะเหลือน้อยมาก
ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนนะเพราะข้างนอกฝนตกแรงมากเป็นเส้นใหญ่โบราณนะคะไม่ได้ใหญ่มากนะจะโรยด้วยกระเทียมเจียวมาแล้วก็มีงาขาวกลิ่นหอมกระเทียมเจียวมากเลยอะ เจ้าของร้านบอกว่ากินได้สามวิธีนะ กินเส้นใหญ่เปล่าๆก่อน อืม เส้นใหญ่นุ่มเหนียวนะกินเปล่าๆก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะแล้วก็หอมกระเทียมเจียวหอมงา นี่วิธีที่สองเขาบอกว่าให้ใส่ซอสพริกซอสพริกก็เป็นสูตรของทางร้านที่ร้านทำเอง พอใส่ซอสพริกนะจะมีความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นมาวิธีที่สามกินเส้นใหญ่โบราณคู่กับหมูตุ๋นนะคะอู่น้ำเข้มข้นมากอ่ะน้ำข้นหนืดนะคะสีน้ำตาลเข้มเลย ถ้าสั่งเป็นถ้วยถ้วยละสามสิบห้าบาทแต่ถ้าเป็นเซตเนี้ยสี่อย่างหนึ่งร้อยบาท โอ้ยกระดูกหมูเปื่อยแกะง่ายมาก อืม หมูตุ๋นอร่อยเข้มข้นเลยนะคะเค็มหวานรสกลมกล่อมนะ หมูตุ๋นน่ะอร่อยเพราะว่าได้รสชาติแบบเค็มหวานครบรสเลย กระดูกหมูนุ่มเปื่อยเลยนะคะ
โต๊ะโต๊ะห้าหมี่เกี๊ยวแห้งธรรมดาโต๊ะหกหมี่เกี๊ยวแห้งพิเศษสอง
กินเกี๊ยวกรอบนะคะจานละห้าสิบบาท ตั้งไว้ตั้งนานเกี๊ยวยังกรอบอยู่เลยอ่ะ อืม เกี๊ยวเป็นไส้หมูนะหมูนุ่มนะแผ่นเกี๊ยวมีรสชาติอยู่แล้วน้ำจิ้มหวานเค็มเปรี้ยวน้ำจิ้มมะขาม ต่อให้ไม่จิ้มน้ำจิ้มอ่ะก็อร่อยมีรสชาติอยู่แล้วนะเกี๊ยวกรอบอ่ะ ข้าวเหนียวไก่นะคะจานละยี่สิบบาทหรือบางคนเรียกบะจ่างก็ได้นะเพราะว่าเหมือนบะจ่างเลยเป็นข้าวเหนียวแล้วก็มีไก่มีเห็ดหอมนะคะ ต้องสั่งล่วงหน้าหมดเร็วขายเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว อืมขนาดตั้งไว้ตั้งนานข้าวเหนียวก็ยังนุ่มเลยอ่ะเหมือนบะจ่างนะคะเค็มนิดๆหวานหน่อยๆเนื้อไก่นี่นุ่มมาก เห็ดหอม
เมย์เส้นใหญ่จานหนึ่งโต๊ะนี้ เวลาแพ็คกลับบ้านนะคะเอาไก่ไปเป่าไก่มันร้อนค่ะเป่าให้มันหายร้อนนิดนึงแล้วก็ใส่กล่องไปกรอบได้นานนะคะ
อืม กินมาสองอย่างแล้วอร่อยทั้งสองอย่างนะคะเผือกนึ่งเขาจะโรยด้วยกระเทียมเจียวข้างบนนะสีจะเป็นสีเข้มๆเลยอ่ะ แต่หอมกระเทียมเจียว ตัดไปเนื้อจะนุ่ม อืม รสชาติของเผือกเนื้อนุ่ม อืมไม่หวานเลยนะเป็นรสชาติธรรมชาติจากเผือกเลยแหละ เหมือนเขาไม่ได้ปรุงแต่งรสชาติเลยอะรสชาติแบบธรรมชาติแต่อร่อยเนื้อนุ่ม อร่อยเหมือนที่เบตงไหมคะ
ผมว่าถ้าพูดจริงๆอร่อยทั้งคู่อะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นพื้นฐานที่เหมือนกับเบตงอะครับไม่ต้องไปถึงตรงนู้นเลย <laughs> ผมว่ามาทานตรงนี้ได้ครับอร่อยจริง
เป็นคนเบตงด้วยไหมคะหรือว่า
ๆไม่ใช่คนเบตงครับพอดีผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วผมก็ไปทุกปีจริงๆอะผมมาทานบ่อยเพราะว่าผมทำงานอยู่ใกล้ๆแถวนี้แต่พอดียังไม่เคยมาทานวันอาทิตย์แล้ววันเนี้ยมาทานวันอาทิตย์แล้วเขามีพวกอาหารพิเศษที่เราสั่งไว้นะครับ
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
กินบะหมี่กันนะคะ ชามนี้ หกสิบห้า บาท อันนี้เอามาครบ มีเกี๊ยว มีหมูแดง มีไก่ทอด แต่ถ้าสั่งธรรมดา สี่สิบห้า บาทนะคะ อุ๊ย อันนี้จะเป็นก้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าทิ้งไว้นานกว่าจะได้กิน เส้นบะหมี่อ่ะ สีจะไม่ได้เหมือนเส้นทั่วไปนะคะ สีแบบน้ำตาลครีมครีม แล้วก็ราดด้วยน้ำซอส น้ำซอสสีดำๆ เป็นซอสสูตรพิเศษของที่ร้าน กินเฉพาะเส้นบะหมี่ก่อนนะคะ อืม เป็นเส้นบะหมี่ที่มีเอกลักษณ์คือมีกลิ่นหอมเลย หอมก่อนเข้าปากอีก เหมือนอารมณ์กินผัดหมี่ซั่วที่เขาผัดมาแล้วอะ ส่วนรสชาตินะคะ เป็นรสชาติแบบอ่อนๆนะ หวานเค็มนิดๆ
เมื่อกี้สั่งข้าวหมูแดงไปด้วยนะคะ แล้วก็บะหมี่สั่งบะหมี่บะหมี่เกี๊ยวแห้งพิเศษสอง
ขนาดเส้นทิ้งไว้นานแล้วนะ เส้นก็ยังนุ่มนะคะ
ก็คือทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษอะค่ะเขาสอนมาทำยังไงเราก็ทำตามนั้น แล้วก็ความใส่ใจค่ะในการทำอาหารสำคัญตรงนั้นค่ะเพราะเกิดถ้าไม่ใส่ใจทำมันก็จะไม่อร่อย
ไก่ทอดเขาจะชุบแป้งบางๆนะ ถ้างั้นเดี๋ยวกินไก่ทอดก่อน แป้งอาจจะบาง ไก่กรอบแป้งบาง ข้างนอกอาจจะกรอบ เนื้อไก่ข้างในอาจจะนุ่ม ตัวไก่ทอดก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ เขาปรุงมา เขาหมักมา กินเกี๊ยว
ส่งบิลไปป้าลีอย่างเมื่อกี้อะของโต๊ะนู้นโต๊ะนี้
โอ้หมูแดงข้างนอกฉ่ำๆนะคะ ข้างในจะเป็นสไตล์แบบย่างแห้งมาพอดีนะคะ มีกลิ่นหอมรมควัน กินหมูแดงอย่างเดียวก่อน
ซี่โครงหมูหมดแล้วค่ะ พี่พี่ซี่โครงหมูหมดแล้ว
แต่ว่าหมูแดงในจานข้าวหมูแดงอ่ะ เหมือนคนละสูตรกันอ่ะ จะดูแบบแห้งๆกว่า แต่ว่าหมูแดงอันเนี้ยจะฉ่ำๆ จานหกสิบบาทนะคะ มีกุนเชียง มีไข่ต้มยางมะตูม ไก่ทอด น้ำราดนี่ฉ่ำมาก สีเข้มเนอะ
ข้าวหมูแดงไก่ทอดสองกลับบ้าน
น้ำราดนะคะ ข้นหนืด รสชาติหวานเค็ม หมูแดงอร่อย หมูที่เขาเอาไปหมักแล้วย่าง มีกลิ่นหอมรมควัน
มีเกี๊ยวแห้งพิเศษสองโต๊ะหกคุณทานอะไรคะ
ร้านนี้นะคะ วัตถุดิบอร่อย อร่อยทุกอย่างเลยที่กินมา แล้วก็อาหารมีเอกลักษณ์ แล้วก็หาทานยากด้วยอาหารเมนูเช้าของเบตงนะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงเบตง ยังไงช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอนหนึ่งทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ